น้ำมันแพงขึ้นอีกแล้วหรือเปล่า แต่ข่าวดีวันนี้ ราคาน้ำมันลดลงเล็กน้อย มาดูรายละเอียดราคาน้ำมันล่าสุดวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมคำอธิบายง่ายๆที่แม้ผู้เริ่มต้นก็เข้าใจได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญ และเราจะพูดถึงประเด็นที่อาจทำให้คุณคิดหนักอีกด้วย แต่ก่อนอื่นมาดูราคาที่อัปเดตกันเลย อัปเดตเมื่อ สอง ชั่วโมงที่แล้ว เผยแพร่เมื่อ สอง ชั่วโมงที่แล้ว ราคาน้ำมันในวันนี้ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากข้อมูลของบริษัทบริษัทบางจากจำกัดมหาชนต่อ ซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ ในไทยแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ซึ่งเป็นน้ำมันเบนซินผสมเอทานอลที่มีค่าออกเทนสูงเหมาะสำหรับรถยนต์สมัยใหม่ จำหน่ายในราคาลิตรละ สามสิบสองจุดหนึ่งห้า บาท ในขณะที่แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ที่มีค่าออกเทนต่ำกว่าเหมาะสำหรับรถยนต์ทั่วไปมากกว่าจำหน่ายในราคาลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด บาทน้ำมันประเภทนี้เป็นทางเลือกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม เพราะลดการพึ่งพาน้ำมันดิบจากต่างประเทศ และยังช่วยลดมลพิษได้บางส่วน แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าการผสมเอทานอลอาจส่งผลต่อประสิทธิภาพเครื่อง นอนในสภาพอากาศร้อน สำหรับราคาดีเซลในวันนี้ดีเซลพื้นฐาน บี เจ็ด ซึ่งเป็นน้ำมันดีเซลที่มีส่วนผสมไบโอดีเซล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอยู่ที่ลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดสี่สี่ บาท ลดลงลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท เมื่อเทียบกับวันก่อนขณะที่ดีเซลพรีเมียมอย่างไฮพรีเมียมดีเซล เอส บี เจ็ด ที่ให้ความสะอาดและประสิทธิภาพสูงกว่าจำหน่ายอยู่ที่ลิตรละ สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทก็ลดลงลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท เช่นกันการลดราคานี้เป็นผลจากราคาน้ำมันโลกที่ผันผวน แต่จริงๆแล้วยังขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลในการควบคุมราคาเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชน สรุปราคาน้ำมันวันนี้อย่างละเอียดเพื่อความชัดเจน ดีเซล ไฮพรีเมียมดีเซล เอส พรีเมียมเกรดสำหรับรถยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงเซาราคาลิตรละ สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาท ไฮดีเซล เอส ดีเซล มาตรฐานที่ใช้กันทั่วไปเซาราคาลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดสี่สี่ บาท เบนซินและแก๊สโซฮอล์ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด เอส อี วี โอ น้ำมันเบนซิน ผสมเอทานอล สำหรับรถยนต์ทั่วไป เซาราคาลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด บาท แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า เอส อี วี โอ น้ำมันเบนซิน ผสมเอทานอลที่มีค่าออกเทนสูงเหมาะสำหรับรถสปอร์ตหรือรถยนต์สมัยใหม่ เซาราคาลิตรละ สามสิบสองจุดหนึ่งห้า บาท ไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า เวอร์ชั่น พรีเมียม ที่ให้พลังงานสูงสุดเซาราคาลิตรละ สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาท แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า เอส อี วี โอ น้ำมันที่มีเอทานอลสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับรถยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้เชื้อเพลิงชีวภาพเซาราคาลิตรละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า บาท หมายเหตุสำคัญ ราคาทั้งหมดนี้อ้างอิงจากบริษัทบางจากจำกัดมหาชนต่อเท่านั้น เราแนะนำให้คุณตรวจสอบราคาจริง ที่สถานีเติมน้ำมันใกล้เคียงด้วยตัวเอง เพราะอาจแตกต่างกันไปตามสถานที่และโปรโมชั่นต่างๆ นอกจากนี้ราคาข้างต้นยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่ของกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร ซึ่งอาจเพิ่มค่าใช้จ่ายเล็กน้อยสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว และราคาน้ำมันในวันพรุ่งนี้ จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไปคุณสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติม เพื่อไม่พลาดการเปลี่ยนแปลง แต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการลดราคานี้ดูเหมือนเป็นข่าวดีแต่จริงๆแล้วมันสะท้อนถึงความผันผวนของตลาดน้ำมันโลกที่ขึ้นกับปัจจัยต่างๆเช่นค่าดังของสกุลเงินไทย หรือนโยบายพลังงานของรัฐบาลและนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและน่ากังขาบางคนบอกว่าราคาน้ำมันในไทยยังคงสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านเพราะมีภาษีและภาษีสรรพสามิตที่สูงซึ่งอาจเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทน้ำมันมากกว่าประชาชนคุณคิดอย่างไรมันเป็นการควบคุมราคาที่ยุติธรรมหรือเปล่าควรลดภาษีเพื่อช่วยเหลือผู้ใช้รถยนต์หรือไม่หรือวัด ห้ามันเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนพลังงานสะอาดที่คุ้มค่าแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างเราชื่นชอบที่จะได้ยินมุมมองที่แตกต่างกันเพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ราคาน้ำมันวันนี้ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช็คราคาดีเซลแก๊สโซฮอล์ล่าสุด เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot pressure dot net slash general slash new kit หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหก question mark am source เท่ากับ land today and medium เท่ากับ footer underscore click ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot pressure dot net เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot pressure dot net slash question mark am source เท่ากับ land today and medium เท่ากับ footer underscore click